ตังโต มานะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนติ
วาจนะมัตรังกโลมาเต
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตสัมมาสัมพุทโธ
วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต
กุโลกปตนาตาตาตาริตาริ
ตาตาตา นิตาตาจานิตาสเม ตัมมะกานามิยาเตมิ กา เยนะวาจายาวะตาสวา ตัมเมกุกัมมังบาตาตังมายายัง ธัมโมปฏิกยาติปฏิปันโน วากาสังโฆ ยาติตังจัตตาริปุริสา นิงัตตาปุริสปุคลา ติคุณาปิโยโต อิโตอาริยเวตระนังวรัง เอ เตนะสัจวัจเจนะวัจยันตตุสาสเน สังฆโฆปฏิคานาตุอัจจยันตัง กา ลังกาเรสังวาริตุวาสังเก นามาสมาติกาตายา ตังสมะกะสวัตตามาสิริสัพพะ วัจตาจะปัตุวิหารจาติ อาจมายามิปุตโต โส ยาวะเทวะอุปนานังวยาปฏิกานังเวทนานังปฏิกาตายา อา ปยสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มะกุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวทินิยานิโก ปะจะ สุติยา
จานังตติยังจานังจตุตังจานังปัจจมังจานังปัญจมังจานังอุปสัมป
ล้างไว้ให้
เราสักแต่ว่ามีก็ใช้ไม่มีก็ไม่เป็นไร มันก็ไม่ทุกข์
เอาไปให้เผื่อแล
เราต้มน้ำไม่เป็น จะลวกหมี่ลวกมาม่ากินสักหน่อยก็อดอย่างเงี้ย เรียกว่าเราทุ่มเทไปให้กับเทคโนโลยีทั้งหมด คนที่เขาหุงข้าวร่วมไว้ฟืนเป็นคนที่ต้มน้ำร่วมไว้ฟืนเป็นสบาย ไม่เคยเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเราจะไปเดือดร้อนกับมันไฟฟ้า นะเรามีเราก็ใช้ยอมรับนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับแต่ว่า แต่ว่าของเก่าเราอย่าทิ้ง เราหัดโลกหัดน้ำ
ลูกหลานเราส่งไปเรียนหนังสือไปส่งไปเรียนตามวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเนี่ยให้มันหุงข้าวเป็นบ้าง <laughs> บางทีนี่กลับมาบ้านมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่พ่อแม่ต้องหุงข้าวให้กินอีกทำกับข้าวให้กินอีกโอ้
ดอกบัวสี่จำพวกดอกที่หนึ่ง ก็ได้ พ้นจากน้ำได้รับแสงของดวงอาทิตย์และก็เปล่งบาน จำพวกที่สองกำลังอยู่กึ่งน้ำอยู่จากบานในวันรุ่งขึ้นจำพวกที่สามยังอยู่กลางกลางน้ำและก็จะบาน ข้าพเจ้าพระอรุณเถระเจ้า ได้ตำรับมาแล้วในสมัยหนึ่งว่า พระญาณคือเครื่องรู้ ให้เป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความระงับเพื่อความดับเพื่อความรู้ยิ่งหรือเพื่อพระนิพพาน เรียกว่าความดับสนิท <coughs> ของกิเลสทั้งหลายทั้งปวง อายะเววะอโยอสังกิโกทางที่เป็นสายกลางก็คือ สัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปการดำริชอบสัมมาวาจาจาชอบสัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาชีโวของหนักไม่ได้แต่ถ้ารวมกันเป็นห้านิ้วแล้วปั้นมาเป็นหมัดก็มีกำลังที่จะ มีกำลังที่เราจะไปทำอะไรก็ได้ แต่ถ้ามันแยกกันอยู่ก็ไม่มีกำลัง แต่ถ้าปั้นเข้ามาอย่างนี้เป็นหมัดเนี่ยเป็นกำลังอันหนาแน่นเหมือนนักมวยเขาปั้นหมัดแล้วก็ไปต่อยกันมีกำลังมากถ้าไปต่อยต่อยกันเป็นนิ้ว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 อย่างนี้ไม่ได้ไม่มีกำลังที่จะไปต่อยเพราะฉะนั้นอริยมรรคตั้งแต่ประการมีกำลังแห่งสามัคคี เข้ามารวมตัวกันเป็นหนึ่งแล้วก็ไปประหารกิเลส ประหารกิเลสภายในใจก็คือหมายถึงความโกรธก็ดีความโลภก็ดีความหลงก็ดีอันนี้เป็นรากฐานของกิเลสเรียกว่ารากเหง้าของกิเลสอกุศลมูล เป็นรากเหง้าของกิเลสที่มีอยู่ โลภะโทสะโมหะก็ตาม เมื่ออกุศลมูลเหล่านี้ยังมีอยู่อกุศลมูลอื่นที่ไม่เกิดก็เกิดขึ้นที่เกิดแล้วก็สักขีพยานเมื่อก่อนพระองค์ยุแต่พระองค์เองแต่เดี๋ยวนี้มีพยานและคือปัญญาโกณฑัญญะ นั่นคือดอกบัวที่พ้นจากน้ำได้ฟังธรรมและก็บานได้เข้าใจ และก็พอไปสูตรที่สองอนัตตลสูตร ก็แสดงไม่ได้ธรรมชาติก็เป็นอย่างนั้นทั้งรูปทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ทั้งห้า รูปคือสภาวะเวทนาเสวยอารมณ์อารมณ์สุขทุกข์ดีใจเสียใจโศกเศร้า ที่เกิดขึ้นเจ็บปวด ตามร่างกายของเราร้อนหนาวคันเรื่องของเวทนาเสวยอารมณ์ เราพึงหวังก็ไม่ได้ว่าอยู่อย่างนี้จะเป็นอย่างอื่นไม่ได้ ทั้งรูปทั้งเวทนาเวทนาเสวยอารมณ์สัญญาคือความจำจำสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมาแต่จำแล้วมันก็ลืมได้เพราะมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนสังขารการปรุงแต่งจิตคิดของเราคิดเรื่องอดีตคิดเรื่องอนาคตคิดเรื่องของปัจจุบันเขาคิดเรื่องของเขาก็คิดไปคิดสองประการ วิญญาณตัวมารู้ คิดมากมายแต่สองประการคือคิดดีกับไม่ดีมีโยมคนเนี่ย อาตมาภาพ ไปที่จังหวัดกระบี่ไปนั่งอยู่ที่ศาลา ที่พักร้อน โยมก็เดินเข้ามาวนไปวนมาวนไปวนมา แล้วก็เข้าไปในศาลา ถามอาตมาว่าอยู่ที่ไหนบอกอยู่นครศรีธรรมราชวัด Khuanklang แล้วก็มาธุระแล้วก็มาพักอยู่ตรงนี้ พอพูดอย่างนั้นโยมก็เลย พูดทันทีเลย โยมบอกว่าพระสมัยนี้ไม่ไหว